กระเป๋าพาดเบาะมอเตอร์ไซค์ไซส์จัมโบ้ไซส์ Super Jumbo นะคะ ใบนี้เป็นกระเป๋าไซส์ Super Jumbo ความกว้างนะคะ สามสิบสี่ เซนค่ะ ความยาว ห้าสิบสี่ เซนนะคะ สูง สามสิบหก เซนค่ะ กระเป๋าใบนี้จะใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เนื้อผ้าหนามากค่ะ หนาขึ้นนะคะ หนากว่าเดิม หนากว่าเดิมประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หนากว่าผ้าผ้าผ้าเต็นท์รุ่นรุ่นเดิมนะคะ ใบนี้เป็นผ้าเต็นท์รุ่นใหม่ล่าสุด สีใหม่สุดค่ะ จะเป็นเนื้อหยาบๆนะคะ เป็นผ้าเต็นท์ชนิดหนา สิบ เอ็ม นะคะ เนื้อหยาบ มีช่องกระเป๋าด้านข้างนะคะสำหรับใส่ไม้อัดนะคะ หากว่าลูกค้าไม่ใส่ไม้อัดก็สามารถซื้อโครงกระเป๋าแบบนี้เพิ่มนะคะ ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านข้างจะมี ตีนตุ๊กแกติดนะคะ ด้านหน้าเป็นกิ๊บล็อกติดสองตัวแบบนี้นะคะ ด้านบนฝากระเป๋าจะมีห่วงนะคะสำหรับยึดกับ ของบนเบาะนะคะสำหรับมัดนะคะ มัดของบนเบาะ แล้วก็ตรงตัวกระเป๋านะคะ จะมีสายไว้สำหรับให้ลูกค้ามัดกับตัวรถนะคะ สายมีทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งสี่มุมเลยสามารถมัดทั้งหน้าทั้งหลังได้เลยนะคะ กระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋ารุ่นที่เราปรับปรุงขึ้นมาให้สามารถพาดมอเตอร์ไซค์ทั่วไปได้นะคะ ใส่ของได้เยอะจุมาก แล้วก็ระยะความสูงหลบท่อนะคะ คือสูง สามสิบหก เซน แล้วก็ระยะพาดเบาะ สามสิบ เซน จะทำให้สูงอยู่บนเหนือท่ออยู่ประมาณเกือบพอดีนะคะ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นเดิมเนี่ยมันจะสูง สี่สิบ เซนนะคะ สี่สิบ เซนมันจะลงมาอีก สี่ เซน ซึ่งมันจะชนท่อนะคะ ใบนี้เป็นรุ่นปรับปรุงนะคะ เพิ่มขนาดขยายความกว้างและก็ขยายความยาวนะคะ สนใจสั่งใบนี้ก็ สั่งได้เลยนะคะ